คนถังน้ำโดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนเด้อ มาพบพ่อกบนองลาตีเดอพี่น้องพบพ่อเมื่อนี้กะอยู่เพื่อนเมตุคำเพิ่นเนาะโดยเขามาส่วงยามซวยๆแล้วพี่น้องอตอนนี้กะพอดีทางาบาววันทองกับอันลุง้างเพิ่นพากันเทอ่ห้องครัวพี่น้องเอ้เพิ่นตักเฮซาอยู่ตอนนี้กะเตรียมผสมนนอะไรเนาะเมื่อนี้บบเห็นเมตุคำมมาพี่น้องพวออาอวานีเพิ่นก็นมาแล้วเนาะคือสีผักกรงันกล้องพื้นเพิ่อนทะเลโดย พอดีสิเทหองคัวเทกันเพื่อนเทพื้นท่นแหละพี่น้องเนาะเทพื้นพอเพื่อนเห็ดแทงน้ำกับเพื่อนแกะแบบยังออกแยกร้อยแล้วกะพอดีมาเห็ดห้องครัว่อพี่น้องเยเนาะโดยตอนนี้เพื่อนก็พากันเห็ดซอยกันอยู่พี่น้องอ่ะจังได้กะปเบปิ่งน,นํำกันเนาะโดยพี่น้องเปิดภาพบรรยากาศมาตอนสวยเนาะกํกำลังสีหมาปูนไว้พี่น้องบ่อบนตังแทงน้ำเพื่อนนิกาแ,แล้วแล้วเนาะ แบะแบบหมกเรียบร้อยพี่น้องมีแต่ว่าถาเอาแท่งขึ้นแล้วบบดนี้หักเนาะเป็นปูนเลยพี่น้องมันกระิสิสบายพื้นมาผสมปูนทั้งนี้เลยมันจังง่ายเนาะมันบบกไกลเทพื้นของครัว วงสบายดีเดอ้อสบายดีมืันนี้ไม่เทาบริมาเนาะม่ว่านนี้เป็นมาแลยพี่น้องเป็นเลยยุดก่อน,นพากินข่าวแล้วบอกินแล้วมุมกล่องอยากมืดๆเนาะมันถูกไม่ออกนะนบอกอืมควนใส่อันนี้ คักเนาะมานี่เป็นถูกออกก่อนพี่น้องอันนี้ก็เทไปจ้ะเทเบิลไปจ้ะเออเทเบิลสองอ,อันนี้หองคัวอยู่พี่นาอ ก,ก่อห้องครัวพี่น้องเอ้ยเป็นกวเอาปูนมาเทากันเปลือกเออใส่ซองซองส,งสาวขางนี่มาหน้าไว้ก่อน เอาขูกไว้เอาขูกไว้เลเอาผูกอ่ะเนเานะเบอร์ถนอนถนอทอเอาถนอน,น,อน,อออนอได้ี่ได้เอร เราแทงขึ้นได้แล้ววันนี้อะไรนมันแหงนะเนาะแหงายแหงดิแต่วันบนท่านจะเอาน้ำขื่นใสพอเข้ามักออกด้วยเพราะว่าเห็ดไปมันเลียวอ่นนี้คอยอ่อนพอแทงขึ้นแต่วันข้าวเัาน้ำใสมันแต่ก่อนจะสี่ห้าหมื่นจะเอาน้ำใสเพอาะยานพื้นมันคึกโตเนี่ยเพราะมันมันแหงนะครับมันเวลามันแหงๆคักๆปุ๊บเลยพี่น้องจะเอาแทงขึ้นเพิ่ม เ่อนวาซูนี่แห้งน้นาม,มันสีไหลค่ะ้ามันต่ำนิ่มเวียนนะปันด้อันนี้สิเป็นทางอันแบบปล่อยเขาห้องน้าเลยมาปูนไว้ก่อนพี่น้องอย่างสีผสมปูนแล้วก็เทพื้นเนาะ ให้มันอิ่มน้ำพื้นนั้นแทงน้ำนี่ก็ต้องได้เทคือกันเื่อความสะอาดและก็รแน่นเนาะจับกันพีน่เนาะ นำเพื่อนใส่เลยดินำไม้เท้ากันตอนอ้นอะไรยังขุนๆอยู่พี่นอ้องเพราะว่ามันกัดลองบริคอยได้ใส่ปัได้ช่วงหนึ่งกันใส่ดูๆมันก็ใส่เอง <Hello. S 1> hey, ปล่อยมาหาพี่เลย เจาะน้ำเนาะเพื่อนข้างๆกับพี่น้องเจาะน้ำล่ยลา,ยลายส่สงนี่เพราะว่าไผกัเริ่มมาอยู่เลยเิ่นเก็บกวดบ่อนสิเทพื้นเก็บดินบล็อกออกเนาะดินบล็อกที่ว่าห้องก่ะ หดนาำก่อนจังเทจังเดนสุ่มๆมุมม่มมันสุ่มมันซิติติดกันเลนยลมปูนี่งลงบันนี้เนาะมาไว้โดนเตบิบ พอดีตอนสวยๆเนอะแต่ว่าบรรยากาศกักบโบอห่อนบันไดพี่น้องมันนี่พอดีเห็ดเวียกก็หอนอยู่ได้ห่อนบ่ดูห่มชิมาห่อน,น <laughs> แนวเลยว่ว่าบ,บ,บนเดดทำราไดาทนแด <laughs> นดแกะส่งเนอะพันหนาวหรือห่อนคนปุูนเลยบ้าง เอาโอ้เด้อตักนะปูวงไปคนพี่น้อง

เบิดมือเบิดมือยูอืออือยู่นี่แหละจนสุดแทืงยิงบวขึ้นดิ นปลาไหลมันแหงเนาะเคือพื้นทางในคือเลยเป็นห้องครัวเป็นตูกคำเพิ่นอันนี้สิเป็นทางหล้างเพื่อนเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าของละตีถ่ายเพิ่นว่าทางล้างทางหนานะสิเป็นเบื้องใด่าเนาะพี่น้องอันนี้สิเป็นทางหลังทางนี้ก็สิเป็นแบบบนนั่นตั้งแทงน้าเพิ่นทางทีก็เป็นห้องครัวเนาะทางหล้างบ้านเพิ่นสิเห็ดล้างบ้านทางหนาก็สิเป็น ทางออกไปแหละเบื้องนี้จะเป็นทางหลังเห็ดหอัวบที่ทางล่งาง พอยหลากลายอยู oh, the song, the ่ผสมแบบเดียวเลยพี่น้องมันจงไวเนาะ บอใส่เกือบเลยนะทางนั้นเนาะ <c oughs> บอกัดตีนพี่นอ้องเขาเคยเห็ดเลปูบเคยเ็ดกกัดตีนไว้หดส่วนร้ายเห็ใส่เกือมันเกือบ,บูดๆเห็นลองเ่า อยให้น้ำเพียงกันนะพีิน้องบบบนี้กะนน้าน่ะนี่งหน้นย่างกลาน้าก่เปิดโอ้ยพ่อพูพ่อพุ่ม่อป้าก็เปิดเออยตะก้อเลยตะก้อเฮ แล้วแหละพี่น้องบริสุทธิ์เกียงตเพียงกันเนาะตัวนี้ก็แล้ว ใช่แล้วแล้วพี่นอ้องใช่พื้นเป็นกระเกีย๊ยบที่ย่างวันนี้เนาะท้ายมันแห้งจะส่งเทียงแบบเดียวเลยตรงตรงบน เทพื้นพี่น้องคนนี้กัใกล้แล้วแหละเนาะเทพื้นห้องครัวเตรียมรถเพิ่นกันเลยเพราะได้มีบอนเห็ดอยู่เห็ดกินไม่ถ้าเอาเพิ่นพี่น้องแต่เก่าเพิ่นกับซิเห็ดอยู่ข้างนี่เนาะเบื้องกระตูบนี่แหละเห็ดซัวขาวนะถ้าเวลาฝนตกฝนยังมากอ่ะเห็ดบ่ได้ดอกมันอยู่ทางนอกนะพี่น้องเนาะนี่กะเพิ่นเทกันเปื่อนกอกน้ำเทกันเปื่อน้างหน้าบ้านนี้ก็แล้วแล้วเทกันเปื้อนกอกหน้ามันมีบอนเฮานะ ให้มันสะอาดทันลรพี่น้องแต่เวลาส่วงมันแดดก้าเนาะหรือว่ามันแดดห่อนก็ต้องหาแนวมาอัดแลยทอมันกับันจากสีบ่อหักบ่อเพด่อย่ามันหักมันเพ่เนาะถ้าห้าบ่อหักซากะพี่น้องเนาะอียงกะมีแนวมาปกกะบปกต่อไปเนี่ยกับมันเกิดจากอันแดดแดดแหละพี่น้องเนาะเบิดฟ้าเบิดฝนเลยม่าเอาเพิ่นกับโบเดม่ามือนี้เพราะว่า ผู้วงมาอยู่พี่น้องเพิ่นกระหดพักให้พอได้ปลูกไว้กินเพิ่นก็ได้พักบัวหัวหอมแถวนี้แหละเนาะแล้วเ,ลเบิดถ้าเพิ่นมาอยู่นี้เพิ่นกป็ปลูกพักไว้กินผู้เฒ่าเพิ่นก็มักอยู่พี่น้องพอได้กินอันนี้สิเป็นข้างหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ FC เพิ่นถามว่าแบบยังหัวทางใดทางหนา้าทางหลังนะพี่น้องเบื้องที่ว่าเพิ่นเทอันพื้นหอ้องครัวน,นี่สิเป็นทางหลังเนาะ ตัวนี้สิเป็นทางหนาเพื่อนทางหนาบ้านเลยทางนี้เนาะเดะประมาณนี้อันนี้ก็สิเป็นทางออกประตูใหญ่เนาะพี่น้องเขาชื่อประตูใหญ่เป็นทางออกจากเพื่อนข้างในออกมาหานอกเพราะว่าทางหนานี้สิเป็นระเบียงเนาะระเบียงบอนเพื่นนั่งเพราะว่าเขาถ่ายส่วนร้ายกับบริวารว่าทางใดนะพี่น้องว่าออกทางออกทางเข่าเนาะเดะประตูใหญ่ตัวนี้กัแต่วเพื่นบริอารเขามันเลยบริเ็นเยบร่อยแล้วทางในกับพี่น้องมิเตว่า ทำความสะอาดอีกอย่างเรียบร้อยทางในเนาะมีแต่เห็นผููวงผไปิส่อแนวถูอยู่พี่น้องห้ากว่าชิมาซอย่นถูทําความสะอาดอยู่ได้อเปนยังคาเวียกเป็นทางในอันนี้ที่เป็นเบื้องนอก,นอกเอาออกมาเนาะเด็กกระสีอาดขาวประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เขาคล้ายไหวตู้ใาญอันนี้ทางออก สีประตูเพิ่นก็งามงามพี่น้องสีก็งามพอเนาะพอดีมีแม่เมพิ่นอยากได้สีเป็นปรตุคํามพี่น้องเพิ่นติดตามน้องนาตีแบบเป็นเอซเนาะแม่ฝั่งไทยเพิ่นบอกเพิ่นกะอยากได้ว่าสีเป็นปรตูขนะ้ามนางามเนาะพี่น้องสีมันกระเด็นได้สีงามอยู่ประตูนี่กะทาสียังเรียบร้อยมาทางในมันอาจจะเหมือนหน่อยหนึ่งทางในกะเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ซิเป็นทางขึ้นประมาณมาว่าเบื้องเพื่อนคว้าอะไรไี่น้องเป็นทางขึ้นถ้าว่าเอาโหลดขื่นยังกะซีเอาขึ้นเบื้องน,นี่เนาะนี่เอารหลดขึ้นมาเบื้องนี้อันนี้เป็นประตูห้องนอนสองห้องอันนีก้กะซิเป็นห้องน้ำเนาะทางเขา่าขึ้นมานี้ถ้าว่าเอารถดมากะจอดแถวนี้แหละก็ได้นเนาะเพื่อนืมก,ก็กว้างได้พี่น้องเบื้องในมุมกล่องคือซีห้อมแต่ว่าความเป็นจริงกะก,กว้างกว้างแบบพอดีอยู่ขนะว่าลวกะเป็นกะบริหลายคนเนาะ ้างในกัสิเป็นสีทะเลอ่อนงามๆเด็กอีกกับสิเป็นทางข้นเอารหลดจักยังข้นมาทางนี้เพราะว่าทางลุงเปลี่ยนเพิ่นเห็ดให้ทางข้นพี่น้อยสบายถ้าเพิ่นเอารหลดมากอ่ะเอากระอัตใส่กุญแจไว้ดีๆกลางคืนกนะหัวสวงนี่มันบอ,อดภัยพี่น้องมันเห็นลายเนาะย่าน ท่าวเพิ่นได้เฮือนอยู่แล้วพี่น้องยน้องก,ก็ดีใจน้ำเพิ่นแหละท่าวเลยก็อยากให้มีที่อยู่แบบที่พักนะเพิ่นเห็นลูกหลานได้ก็ดีใจแล้วอเท่าวระเบียงนี่ก็มานั่งนี่ก็โอ้พี่น้องนั่งได้หลายคนเด้กว้างขวางอยู่เลยสาเพื่อนสองห้องเลยระเบียงเพิ่นกะกวาง ลูกลานมาหลินมายังนำกันน่างอยนี่แหละสร้างเป็นกระเทพื้นห้องครัวอยู่กาชีแล้วแหละและ้วกระเทพื้นบนอันตั้งแท่งน้ำน้ำพี่น้องเพิ่นทางเทิงนะั่นแล้วแล้ว,ลวยังได้ทางหลุมน่อยนึงประมาณถ่าให้มันแห้งผุแหลิผนจางซีเอาแทงขึ้นตั้งมันจังหมันคงเนาะ 再来了，真 อยู่ในเด็กขอบุญสงสร็จขันยาวบ่เออใส่เสื่อไปเป็นวัดยังอันนี้พยัญชนาใหม่บ่บ่ใครคเป็นไทยแต่เขาไม่ใส่เสื่อพญาเออมันอึดอัดเนาะอืม <laughs> <laughs> ที่แล้วนะกดเอาเนาะเดียวกันแล้วเป็นคือกันเละอยู่พุ่นกะเห็ดเยี่ยบเป็นคำมันถึงน้ำหมอกไปกับเป็นวัดช่วงนี้ ไข่ไส้เสียพันยาวเห็ดแก่เมันได้ไข่แล้วๆพี่น้องยังหน่อย응นะะี envelope, mind, ่เห็ดแก่คือเก่าพี่น้องเอามือเนี้ยก็ได้ดูให้แม่ตุ่ําำพี่แหละงามสวยๆแล้วแม่ถั่าเพิ่นบดีมาเพิ่นผักพรอยู่เตาถานมือนี้กะ นี่แต่ทางรูห้านมาเห็ดวียกเนาะจังได้กะดีใจน้ำเพิินและพี่น้องที่ว่ามีบ่อนเห็ดอยู่ฟอกินมีเฮือนครัวห้องน้ำเนาะบ่อนตั้งแข่งน้ำเห็ดให,หดรียบด้อยดีใจน้ำอ๋อจังได้กะมิตรว่าสิคอโจบคลิปและพี่น้องเอา้าพบพอคลิปหนาเนาะโดยเิ่นก็เห็ดเวียกาสีแ,แล้วและเิ่นเทสองบ่อนเลยพี่น้องห้องครัวและก็เทียนพื้นบ่อนแทงน้ำนี่แหละ โดยโอคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอกาวคำว่าสบายดีสบายดี